ล่าสุดของพี่ปอหน่อยค่ะได้ปินได้เข้าไปเยี่ยมเราหรือยังวันนี้
ยังเลยครับ
อืม
ตอนนี้ก็เล่นกับวันนี้
อืมได้มีพูดคุยกับทางครอบครัวยังไงบ้าง
อืม
ก็เขาพูดคุยก็เหมือนกับที่ที่ทางแพทย์เขาประกาศมาก็ติดติดเชื้อที่ปอด
อืมอืม
ที่ที่ยังเป็นอยู่ตอนนี้
ค่ะแล้วทางที่บ้านทางครอบครัวว่ายังไงอีกบ้างคะเรื่องอาการ นอกจากเรื่องติดเชื้อ
ก็ คือก็คือคาดกันไว้อยู่แล้วเพราะว่าเขาติดติดเชื้อมาอยู่แล้ว
อืมอืมอืมคือเป็นเรื่องที่ครอบครัวทราบแล้วก็
อืมใช่
ทำเตรียมใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหม
ครับก็ด้วยอาการด้วยอะไรเขาด้วยครับมันติดเชื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
อืมมีกังวลอะไรเพิ่มเติม
อืม
กังวลตอนนี้ก็ก็คงจะลักษณะที่เท่าเดิมครับผม
อืม
ก็คือต้องส่งๆแล้วก็ต้องดูเป็นทุกชั่วโมงชั่วโมง
อืมอืมกำลังใจของครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคครับพี่ก็ให้พ่อแม่เขากลับไป
อืม
ชาร์จแบตไปอะไร
ค่ะ
แม่ก็เพิ่งมา
ค่ะคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้กลับไปที่บุรีรัมย์แล้ว
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่
กลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ให้กลับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
อืม
จะเดินทางกลับมาที่กรุงเทพไหมครับหรือว่าพัก
ก็ไปนี่แม่แม่ก็เพิ่งมาวันนี้
อืมคุณแม่มีเครียดหรือ
ไม่มีก็ดูสดใสขึ้นไปชาร์จแบต
อืม อืมแล้วคุณพ่อยังยังอยู่ที่บุรีรัมย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้ไปนอกจากไปพักผ่อนแล้วได้กลับไปทำอะไรบ้างไหมคะคุณพ่อคุณแม่ที่บุรีรัมย์
คงจะพักผ่อนอย่างเดียวครับ
อืม
อยู่โรงพยาบาลนานเขาก็ดาวนิดหน่อย
อืม
ให้ไป พักผ่อนที่นู่นน่าจะดีกว่า
ค่ะให้กำลังใจกันยังไงบ้างคะครอบครัวเราตอนนี้
ก็เหมือนเดิมครับ ก็กำลังใจส่งกำลังใจอย่างเดียวให้กำลังใจกัน ก็พยายามทำทุกอย่างให้ให้มันปกติที่สุด
อืม
ไม่ไม่ให้มันเศร้าไม่ให้อะไร
ค่ะ
อืมแล้วอย่างอย่างตัวพี่โบเองอะค่ะได้มีการพูดคุยว่าพี่เขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ พี่โบก็ก็คือเหมือนกันครับก็คือคนในครอบครัวให้กำลังใจกันซึ่งกันและกัน ตอนนี้กำลังใจสำคัญที่สุดนะครับ
อืมเมื่อกี้ช่วงบ่ายๆเย็นๆเห็นมีมีมีคนมาสวดมนต์หรือว่าตั้งโต๊ะทำอะไรให้สักอย่างหน้าห้องปินทราบเรื่องไหมคะ
ตอนกี่โมงไม่ไม่
ตอนช่วงบ่ายพี่ตี
บ่ายสาม
บ่ายบ่ายสาม
ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่เพราะว่าเพิ่งมาเหมือนกัน ครับ
อย่างวันนี้ทางแพทย์จะถามมาด้วยได้คุยได้แจ้งอาการที่บ้านไหมคะว่ามีอะไรเพิ่มเติม
ยังไม่ทราบเลยพี่เพิ่งมาด้วยครับ
อืม แสดงว่าไม่มีอะไรตอนนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกังวล
ก็ ก็ตามตามประกาศดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวถ้าความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวรอทางทางแพทย์เขาประกาศมาเรื่อยๆ
อืม
เห็นว่ามีชี้แจงเรื่องแนวทางการรักษายังไงเพิ่มเติม
แนวทางตอนนี้ก็คงต้องต้องเฝ้าระวังนะครับเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆ
อืม
อย่างฉบับล่าสุดที่ออกมานี่คือจะเรียกว่ามันมันแย่ลงกว่าเดิมไหมครับ
แย่ลงก็คงจะด้วยอาการเชื้อด้วยครับ มันก็คือต้องควบคุม ทางแพทย์ก็เลยต้องแจ้งมา
ทางแพทย์ได้แจ้งเพิ่มเติมไหมครับว่าจะมีอะไรที่แบบน่ากังวลไปมากกว่านี้ไหม
ยังเลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็รอรอทางทางแพทย์เขาประกาศออกมา
วันนี้น่าจะมีไหมคะ วันนี้
วันนี้น่าจะไม่มีครับ เพราะว่าก็หลับเป็นหลับไปแล้วเรียบร้อย
อืม
ครับ ไม่น่ามี
แต่ว่าของปินเองยังไม่ได้เข้าไปดูปอข้างในใช่ไหม
ยังครับรอจังหวะรอเขาตื่นอะไรเงี้ย
อืม โอเคค่ะ
ครับพี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณ